สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะอินทสุวรรณโน เป็นปิดตากนกข้างที่ออกวัดถ้ำสิงโตทองนะครับผมในช่วง ปี2ปีที่ผ่านมานะครับผมไม่แน่ใจว่าออกในปี 2566 หรือ 65 นะครับผมผู้ดำเนินการจัดสร้างก็คืออาจารย์กู้ชาติลายไทยนะครับผมซึ่งเป็น ลูกศิษย์ที่ได้เคยฝากตัวเป็น ศิษย์ของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมที่เหลืออยู่หนึ่งเดียวในปัจจุบันนะครับผมท่านอาจารย์กู้ชาติก็ได้รวบรวมเอา ที่ระลึกวัตถุมงคลที่แท้ที่ทันของ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมเป็นมวลสารหลักผสมกับ มวลสารมงคลต่างๆนะครับผมทำการขึ้นพิมพ์เป็นพระปิดตากนกข้างนะครับผม ในการจัดหาจตุปัจจัยนะครับผมถวายแด่ถ้ำ สิงโตทองนะครับผม เดี๋ยวภาพรายละเอียดใน ส่วนขยายนะครับผมสำหรับที่ระลึกวัตถุมงคลในรุ่น จตุรพิธพรชัยรุ่นนี้นะครับผมจะเป็นอย่างไรเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ สำหรับที่ระลึกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับผมก็ได้จำลองเอาแบบพิมพ์ปิดตากนกข้างของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีมาเป็นแม่แบบนะครับผม ขนาดขององค์พระนี่นะครับผมความกว้างจะอยู่ที่ ประมาณ 2.5 เซนติเมตรนะครับผมส่วนสูงจะอยู่ที่3เซนติเมตรนะครับ เนื้อหาในการจัดสร้างนี้ก็มีอยู่ด้วยกันมากมายหลากหลายเนื้อนะครับผมแต่มวลสารหลักนะครับผมก็จะเป็นมวลสารที่มาจากที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะที่แท้ที่ทันนะครับผม นำมาผสมนะครับผมนี่ฮะ จัดสร้างเรียกได้ว่าสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับผม ชื่อรุ่นว่าจตุรพิธพรชัยนะครับผม เนื้อที่ผมนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมเลยนะครับผมก็จะเป็นเนื้อว่านมหามงคลฝังพลอยขาวนะครับ อยู่ในลำดับรายการจัดสร้างที่ 12.5 นะครับผมนี่ฮะ จะมี พลอยขาวนะครับผมฝังอยู่ด้านหน้าเพราะฉะนั้นแล้วเล่นหาไม่สับสนนะครับผม แล้วก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะมีโค้ดนะครับผมที่ประทับไว้บนแผ่นทองฝาบาทนะครับผมใส่ไว้ด้านล่างนะครับผมแล้วก็เป็น serial run number นะครับองค์ที่นำมาหมายเลข 94 นะครับผมจากจำนวนการจัดสร้างเฉพาะเนื้อนี้นะครับผมอยู่ที่100 องค์นะครับผมถือว่าไม่มากเลยนะครับผมด้านหลังก็จะประทับ ยันตรีนิสิงเหนะครับผมตัวหนังสือด้านบนเขียนหลวงปู่โต๊ะนะครับผมด้านล่าง วัดถ้ำสิงโตทองนะครับนี่ฮะ เนื้อแต่ละเนื้อก็เรียกได้ว่าจำนวนการจัดสร้างไม่เยอะเลยนะครับผมสร้างตาม ชนวนมวลสารที่มีอย่างจำกัดนะครับผม จตุปัจจัยรายได้นะครับผมก็นำถวายวัดถ้ำสิงโตทองนะครับผมซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมท่านได้เคยธุดงค์มาพบเจอนะครับผมภายหลังท่านได้ ย้อนกลับมาสร้างเป็นวัด ที่ ชื่อว่าวัดถ้ำสิงโตทองนะครับผมก็เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วในหมู่ลูกศิษย์ของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมมวลสารนะครับนอกเหนือจากที่เป็น มวลสารเก่าของหลวงปู่โต๊ะนำมาผสมกับว่านมหามงคลต่างๆแล้วนะครับผมก็ยังมีเกศาของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมผสมอยู่ใน ที่ระลึกวัตถุมงคลรุ่นนี้ด้วยนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นวัตถุมงคลที่ เวลาอาราธนาใช้แล้วนะครับผมเพราะ ระลึกจิตนะครับสื่อถึงหลวงปู่แน่นอนนะครับผมมี DNA จากวัตถุ ของเก่านะครับผมที่หลวงปู่เคยเสกไว้นะครับผมมี DNA จากองค์หลวงปู่เองก็คือเกศาธาตุนะครับผมที่ ใส่เข้าไปใน การผสมครั้งนี้นะครับผมนี่ฮะ พิมพ์นี่โอ้โหเรียกได้ว่าลึกมากๆนะครับผมนี่ก็เป็นอีกที่ระลึกวัตถุมงคลหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่ บางครั้งนี่ทุนอาจจะไม่ถึงนะครับผม หรือ เรา ไม่ต้องที่จะไปเสียสตุ้งสตางค์แพงๆนะครับผมเพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะในปัจจุบันนี้เรียกได้ว่าหลักหมื่นถึงหลักล้านนะครับผมที่มีการซื้อขายกันอยู่ในปัจจุบันนะครับผม องค์นี้นะครับผมก็ถือได้ว่า ได้ นำรายได้นะครับผม ส่งต่อไปยังสายสัมพันธ์ของหลวงปู่อยู่แล้วนะครับผมคือวัดถ้ำสิงโตทองเองนะครับผมแล้วก็ มีมวลสารเก่านะครับผม นะฮะที่เห็นบางทีก็อาจจะมี เป็น ชี้เป็นเหมือนเส้นผมเล็กๆนะครับผมผสมอยู่นะครับผมอันนี้ มั่นใจได้เลยนะครับผมว่าเป็น ว่าเป็นเกศานะครับผมขององค์หลวงปู่นะครับผมก็จะเห็น เป็นบางองค์นะครับบางองค์ก็อาจจะอยู่ด้านในนะครับผมบางองค์ก็อาจจะเห็นเป็นเส้นโผล่ออกมาเลยนะครับผมในองค์พระนะครับ เดี๋ยวในเทปหน้านะครับผมถ้าได้ที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมในรุ่นนี้เนื้ออื่นๆนะครับผมก็จะนำมารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆเพื่อได้ พิจารณาเป็นแนวทางการสะสมนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ